อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
โชคดีนะคะท่าน
ครับครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณฮะ
โชคดีนะคะสู้ๆนะคะ
ครับครับครับ โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ ทำงานเต็มที่เหนื่อยหน่อยนะวันนี้ โอเคโอเค ชื่ออะไรนะฮะ
นิดนึงครับ ถามมาก่อนครับเดี๋ยวไม่เข้า
ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ สองห้านะ
กล้องหรือว่ากล้อง
เก้าครับ ยังไม่ยังไม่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 ใช่เบอร์นะ
ครับเดี๋ยวท่านถือมาแล้วครับท่านถามได้ด้วยครับ
ด้านนี้ด้วยครับ
ด้านนี้ครับท่านครับขอทางนี้นะครับ
อาสุเมธตันธนาสิริกุล
จะได้จัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับว่าขณะนี้เนี่ยผู้สมัครยังไม่เข้ามาในห้องนะครับเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถ้าท่านไม่เข้ามานะครับถือว่าท่านไม่ประสงค์จะลงสมัครนะครับ ขออนุญาตแนะนำต่อครับนะครับ ข้าราชการของกรุงเทพมหานครระดับสูงนะครับที่จะทำหน้าที่รับผิดชอบการเลือกตั้งนะครับก็มีท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับที่มาที่นี่ครับขออนุญาตแนะนำนายจุมพลสัมภพลครับรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านนายมานิตเตระพิโชคครับ ครับผม นายกฤษดาการพานนท์ครับรองปลัดกรุงเทพมหานครครับ และมีผู้ในการสำนักนะครับนางธัญลักษณ์พรามคำนะครับผู้ในการสำนักการคลังท่าน กับเรียนเชิญท่านผู้ในการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครครับ ท่านปลัดกรุงเทพมหานครตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ ที่จะดำเนินการการเลือกตั้ง รับสมัครรับเลือกตั้งนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะมีวันนี้นะครับ ท่านผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกท่านครับวันนี้นะครับท่านได้ตรวจลงทะเบียนนะครับในช่วงเช้า
ตามที่เกี่ยวข้องกับเอกสารของผู้สมัครนะครับนะจะได้สะดวกนะเมื่อท่านผู้สมัครเนี่ยนะครับหันไปปรึกษาหารือจะได้หันปรึกษาหารือได้นะครับ
ครับผมขออนุญาต ขออนุญาตนะครับนำเรียนขั้นตอนการรับสมัครให้ผู้สมัครทุกท่านนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับท่านปลัดกรุงเทพมหานครในฐานะผู้ในการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะกล่าวนะครับต้อนรับกับผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกท่านนะครับ ต่อ หมายเลขสุดท้ายก็เหลือหมายเลขเก้านะครับเป็นจริงหรือไม่ดูนะครับ
พลตำรวจเอกพงศพัศ พงศ์เจริญหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าครับ
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ขอขออนุญาตสื่อนะครับขออนุญาตอยู่ในเส้นนะครับ
ข้างนอกอยู่นะครับเพิ่งเข้ามานะครับท่านขออนุญาตท่าน
ครับขออนุญาตครับท่าน
ขออนุญาต
ชูเบอร์เก้าหน่อยครับชูเบอร์เก้าหน่อยครับ
ท่านผู้ว่าครับโบกมือเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชูเบอร์เก้าหน่อยครับชูเบอร์เก้าหน่อยครับ
ที่สุนัยบังบังท่านผู้ว่าครับ
บังครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ มองไม่เห็นยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวไม่ต้อง
พี่พี่ซ้ายหน่อยพี่ พี่บังครับซ้ายซ้ายหน่อยพี่ซ้าย พี่พี่ซ้ายหน่อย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 